เฮ้ยเอาไปแล้ว เออมาแล้วเอ้ย เอาเอา
มาสูบสากินปลานำกันเด้อค่ะ
ตุนครับสานี่สี่ร้อยครับ ไอเจี๊ยบครับมาสูบใหม่นะครับมื้อนี้ สูบช่วงเที่ยงๆครับบรรยากาศร้อนนะครับมื้อนี้ครับ แต่ก็ล่มนะครับ กับเจ้าของกับเจ้าของซาครับต้องมาบอกเจ้าที่ก่อนนะครับ นะ ได้เวลาสตาร์ทแล้วครับ โอ้ ครับวันนี้บรรยากาศอยู่ที่หนองตะว่างนะครับ ลมเย็นๆครับ พูด พูดครับ เจ้าของครับเจสันนะครับ <laughs> เมาสี่ร้อย <laughs> กินนำกันนะครับวันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับวันลำหยาดนะครับ
จอบไปร้อยเนี่ยค่ะ
มาแล้วมาแล้วแก๊งนรกมาแล้ว <laughs> จะมาสูบปลาครับมาจับปลาซอยมามามา <laughs>
เวลาแหมฟันผี
แก๊งแฟนฉันครับ นำทีมด้วยแจ็คนะครับ <laughs> บักอ้วน
โอ้ยบอกว่าหลายแท้
โอ้ยบอกหอยไปขายแล้วบอกหอยบอกหอยนี่ บอกหอยนี่ก็เป็นโลแล้วนี่
เสียงลงแล้ว เด็ก เก็บได้เก็บได้แบบโซ่ โซ่นะโซ่นะ
ตัวแรกนะเนี่ย ปูดครับปูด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 สุดยอดเลยจัง
โอ้ยลัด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  เออมันจัดการจังสิ
นี่ครับ
เขาบอกแน่
บักเมียครับ ไอ้ทำไมเอ้า ไหนบ่ไหมไหนบ่ มันอยู่ในหญ้าครับ เอาหญ้าออกครับตัวงามอยู่ครับปะคอครับ
โอ้ไม่มันนิ่งๆเลยสิ
อ่า
นี่นี่ต้องล้างเท้า มันอยู่บนหลักครูเจ้าดันจะเอามาใส่สอบจ้า
งูไอ้หัวน้ำโอ้โอ้มาแล้ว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 ทีเด็ดทีเด็ด เย็นมีเกตอะไร
เรียนงู งูสิ
อ่า ปุ๊บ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามีดสับก่อน เอามีดสับก่อนนี่ว่ะ
ได้ปะครับนั่นครับหมานหมานครับอ้าวมาอีกตัวหนึ่งครับ
เอาสอบเอาสอบ เออให้พ่อแพ้วน่ะตัดให้ ต้องตัดเดี๋ยวมันสับตีนของ นั่นนี่
โอ้โหนี่ครับนี่ครับ เอาออกไปแล้ววน โอ้ทางนี้นะครับทางนี้นะครับ สุดยอดครับ
เอาอีกแล้ว
อ่า อืม
บอกเมาบอกไม่มันก็เศร้าอย่างนะ
โอ้ยผู้บ่าวจับปลาซอยบ่คะ
โอ้ย โอ้ปลาเข่งโอ้ไม่ใหญ่เลยครับ โอ้นั่นนั่นออกมาแล้ว โอ้ปึ๊บ
ไหนล่ะ ไหนละไหม ไปคุณละไหม
มาครับ
แพ้วตัดก่อนนั่นตัด
มาลามามาลงมาจับสกันนะครับลูกหลานก็อยากจับนะครับมา เป็นไงไหมได้ปะโอ้นี่
ไม่นะนั่นไม่
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับ
เอาเลยนะ ลุกว่าขึ้นเอา
เอาเอา
นี่ อ้วนเนาะ จับได้แล้วยกยกลุกบ่ได้
เอา แต่เราต้องพูดครับสุดยอด
เก็บเก็บปลาหอยแน่ อ่ะนี่มาเขียงมีแต่แมวนี่ โอ้ยไอ้
อยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้านั่นละ เออ อืม เออนั่นละยังแต่งแต่งแต่งมีปลาคออยู่ต้องต้องยกขึ้น เออปลาคอใต้
จับให้อยู่บ่แม่นป้า
เออนั่นละ
ของจับให้หลุด
อ่า
ของไงดี
เสียซ้ำ ไอ้ตัวใหญ่แห้งโหดดอก
เหนียว
<laughs>
ลูกขึ้นหลุมเลยน่ะ เจอคุณเกิดนะคนนี้
คุณลุง คุณลุงเห็นบ่หัวพามันเจ้ากัน
อุ้ย เฮ้ยเอียนเอียนเอียน เอียน
เอียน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 
โอเคไง นี่นี่
ไอ้โอ้
ไม่ใช่สายแม่
ได้บ่ได้บ่เอาเอาเอาเอียนไงวะ
พูดพูดนี่ ตัวตัวตัวนึง
เลย
ไหน
เอาพี่ขึ้นเด้งครับพี่ขึ้นเด้ง
เอียนพี่เอียน
เอาแม่น่ายาขึ้นเด้ง
ดึงหยาไปโต๊ะพุ่น
เอายาขึ้น
นี่ เอียนเอียนพี่เอียน
ไอ้งูตัวไหนขึ้นไปแล้ว โอ้นี่มันอยู่นี่ นั่น
ไหนนอน เดี๋ยวบะเดี๋ยวขอหน่อยนึง
เห็นไหมล่ะ
ขอขอไง
เอาไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาเอา เอาเอา
หอยบาดมือนี่
หน่อยนึงคุ้มจะได้
หอยบาดมือเลยนี่
เอ้เอามามาพี่ได้พี่ได้ช่วยนะช่วยนะ โอ้ย นั่นนั่นนั่น ช่วยนะ นี่ครับปลาเข็งครับ หลอดใต้ครับหลอดใต้ครับ
ไปหาเห็ดตก โอ้นี่เรียกตัวนึง
หน้า ไปหรือยัง
ได้บอกว่านี่ละ
ไม่จับไปดีแห้งครับ กองเชียร์ด่านบนครับ โอ้ปลาเข็งไงครับ ตัวแรกของสาครับปลาดุก เอาวันนี้มวนๆนำกันครับ ในกลุ่มเลยครับ <laughs> สีสันนะครับอ่าหลากหลายมุมมองครับ ผู้สาวแน่เออลูกหลานเท่าแน่นะครับ อ่านี่นี่นี่ได้มาอีกแล้วครับ เฮ้ยเอาไปแล้ว เออมาแล้วเอ้ย เอาเอา เอาไว้ได้ไปแล้วเอ้ย เออ เอาเอาเอา เอาเอาไว้แล้วไว้แล้วครับ เอ้ เอาอยู่แล้วอยู่แล้ว ใส่สอบใส่สอบใส่ใส่กระสอบละ ใส่กระสอบไปเลย
จับเย็นเป็นบ่
ไหนอยู่ไหน เอ๊ะกะเอาอยู่กลางกันตรงกลางมัน ปลาลดไงปลาลดไงเอาให้ได้ เห็นไหมล่ะ นะนะเออปุ๊บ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 อย่ามาลงล้าง กรอบกรอบสองมือนั่นแหละสองมือเออนั่นแหละไปใส่เลย ปลาลดไงครับ
เออลงเออเออนั่นล่ะมันดิดลงก็บ่ใหญ่นี่
นั่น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 พูดพูดพูดไม่ตกไม่ตกพูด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 ไปพูดพูดพูดเอาเอายาวออกเอายาวออกเห็นยันยุ่มน่ะ เออยานั่นละนั่นละนั่นละเห็นมันน่ะ
นั่นละ เรียบร้อย
ปลารถครับ
ปลาโหลดนะคะ
ตัวเหียงว่ะ
เอา
จับมือถ้าเป็นเรียนไม่เก็ตล่ะ
อยู่ในหญ้านะคิดว่าในหญ้า
ปลารถใหญ่
โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ต้องจับไปปลาปลาโหลดเว้ยต้องต้องต้อง
สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ครับ
แน่นอน
เออแม่เนี่ย
ไอ้เย็นไม่เกียด
นี่ละอยู่นี่อยู่ในหญ้านี่ละหญ้าหญ้านี่ละ เออเอาขึ้นขึ้นตัวน้องนี่นะหญ้าต้อง
เย็นไม่เกียด
ได้บ่ล่ะ
อ้าวอ้าวได้บ่นั่นบ่เกียร์นะครับ
เอาเอาเอาเย็นใหญ่ได้บ่ครับได้บ่
เอียงวะ
ได้บ่เออ
โทษนะครับโทษนะเอ้ยบ่ได้นะครับ
นิ้วกลางนิ้วกลางล็อกล็อกกลางเลย
กูเหลืองเลย
เอาได้บ่ เออ
ดันเลยดัน
โอ้นึกว่าเดสิบ่มีครับขย้อนครับคุ้มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ครับ ต้นสูระวังเงียบเลยนะครับนึกว่าจะบ่มีครับขย้อนยังมีครับ อ่าได้บรรยากาศอีกแบบนึงครับบ้านทุ่งเฮานะครับ ลูกหลานมาซอยลุยครับมื้อนี้เบิ่งเนี่ยครับ
บอซ้ำหน่อย
อืม ทีมงาน เบาไม้เขานะครับ <laughs> เอาว่า เอาว่าวันนี้คือคือแจ็คแกแจ็คฟันชันเลยครับนี่ <laughs> ครับสานี่บ่มีใหม่เลยครับเป็นสาตื่นนะครับ โอ้ มาเบิ่งป้าครับ
โอ้
นี่นะครับโอ้สี่ร้อยครับสี่ร้อยพี่น้อง
ย ขุมไม่ได้พี่น้อง
โอ้
เออจับปลาคอใหญ่ๆเบิ่งน้ำหน่อยนะ
เอาปลาเข็งมาแน่ให้
เอาคอเอาคอ
โอ้ปลาเก่งมีแม่
โอ้ยคอใหญ่ไหม
เออนี่ครับ ต้มปลาสด
ที่หลังมาเหรอเนี่ยไอ้โยก
ๆรสบ่ล่ะ
อ่ารถหมอแล้วครับเล็กน้อยหลายครับ ครับแวะจะครับวางเลย
เอาลงไปเลย
เต็มหมอครับ เพื่อลูกเพื่อหลานแล้วนะครับมื้อนี้ครับ
ครับนี่แหละคือเสน่ห์ของอีสานบ้านเฮาครับบ่ว่าไปอยู่ไสอยู่ไส
ใส่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าเมืองนอกเมืองนาเห็นภาพบรรยากาศจังซี่แล้วชวนให้คิดฮอดบ้านเฮาบ่ได้นะครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ ต้มปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาจังซี่ละแซ่บ
ครับโอ้โห
ยอดครับ
สุดยอดไปอยู่ไกลๆนะ
สุกแล้ว มาพี่น้องครับสุกแล้วครับ
ไปค่ะมาเด้อ ขาย่างจะน้องสาวใหม่ๆแล้วค่ะ นี่
มาเพิ่งผู้สาวผิงป้าครับ <laughs>
มากินน้ำกันนะพี่น้อง
ตำแตงสูตรใหม่เด้อ
ตำแตงครับ
แตงสูตรใหม่ครับ
พี่น้องเอ้ย
ครับนี่ครับ
บ่ต้องมีโคก
เออมานั่งงามเลย
สุดยอดแล้วครับบ่าวรัดครับแน่นอนแน่ครับ
เออ
แค่ในแต่บ่าวรัดนี่แหละครับขาดบ่ได้เลยครับที่เด็ดเรามีหลากหลายครับ
เป็นจั่งใดครับ ภาพบรรยากาศมื้อนี้อบอุ่นเป็นพิเศษ ลูกหลานมาตุ้มมาโฮม มากินข้าวโฮมปลา
แซ่บบ่
บ่แบ่งแยก บ่ว่าสิเป็นลูกเต้าเหล่าไผ เขาก็คือลูกหลานของบ้านเรา
หลานกินนะครับมุ่งมันครับ
ลูกหลานของบ้าน Alang และก็คืออนาคตของชาติในวันข้างหน้า ถึงแม้ว่าปลามื้อนี้ที่เราได้มาสิบ่หลาย และก็บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยัง ขอแค่ลูกหลานที่มาเล่นนำได้กินอิ่มท้อง เงินทองก็บ่สำคัญเท่าภาพที่เห็นตรงหน้า มีความสุขหลายครับมื้อนี้บ่าวยง
อะไรนะ
ม่วนคักเลยครับน้อง ให้เฮาโดดน้ำแหน่ให้เฮาโดดน้ำแหน่นี่
ครับสำหรับมื้ออื่นนะครับเราจะพ้อกันที่สระนี่นะครับ สระเกษตรของพ่อใหญ่ไก่นะครับซึ่งเพิ่นบ่ได้สูบมาสามปีแล้วนะครับ ซึ่งในสระนี้เราปล่อยปลาไว้หลายชนิดครับเดินตั้งแต่ตะเพียนปลาดุก ปลาสวายปลาเทโพนะครับ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าสนใจที่จะมาเหมาเล่าหอดที่มื้ออื่นเช้านะครับก็แวะมาได้ครับสำหรับชาวบ้านที่สนใจ อยากจะกินปลาก็แวะมาซื้อได้ครับที่สระนี้นะครับ สระพ่อใหญ่ไก่ครับ มื้ออื่นนะครับวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นครับ ไป เห็นเงียบๆที่มีปลาด้วยครับนี่ปลาหลายครับ